รายการนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ถูกต้องตามจรรยาบรรณของนักวารสารศาสตร์ ออกอากาศเพื่อความขำขัน ดูเป็นเยี่ยงแต่ไม่ควรเอาเป็นอย่าง
โพสต์โซเชียลสำหรับคลิปโตเกียว ดันให้น้องฟ้าดังชั่วข้ามคืน ผู้สื่อข่าวรายงานหลังจากกระแสโลกออนไลน์แชร์คลิปน้องฟ้า วัยรุ่นสาวนครสวรรค์ให้อัดคลิป ฉุนถูกขโมยโตเกียว ที่เพิ่งซื้อมาจากร้านขนมโตเกียว พี่นุ้ยวาสนาด้วยเงิน 30 บาท สร้างความโมโหและความเจ็บใจ จนน้องฟ้าต้องระบายอารมณ์ ลงบนโลกออนไลน์
สวัสดีเลย โซเชียลแคร์นี่ จะฝากถึงพวกที่รักโตเกียวกัน คือแบบไอ้เรื่องนิดเดียวในวันนี้ เรื่องมันแบบ ไปซื้อโตเกียวที่โรงอาหารนวมินทร์ใช่ไหม ไอ้โตเกียวไอ้แป้งแป้งม้วนกลมๆมัน ซื้อมา30 บาท แล้วเข้าไปเซเว่นนั้นไปออนไลน์ตังใช่ไหม แขวนไว้ตรงแฮนด์รถไอ้เครื่องที่มันเป็นแฮนด์บิดนั้น โหมาโตเกียวหาย คุณคิดดูขี้รักก็คนรักก็หมาฆ่าพ่อแมวกินนั้น แต่ถามว่าน่าจะเป็นคนรักนี่ ถามว่าเห็นนี่ อย่า30 บาทไม่ซื้อก็เจ็บใจหนักนี่ไม่รู้ที่ว่ามันแล้วเครียดบอกแม่ว่าเนี่ยพาไปดูหมอ หมอว่าไอ้คนรักกันนั้นตัวดำๆสูงๆว่ะ ใส่แว่นกันกินไงอีกคนนั้นอยู่ขาวๆสูงๆไง อยู่โหลใช้ได้บอกว่านะ เนี่ยฝากบอกคนที่รักโตเกียวนะว่า อย่า เครียดนี่อย่าให้รู้ว่าใคร เครียดจริงเนี่ยโตเกียวหาย มาถึงคอนวันเนี่ย โมจิไม่กินไม่รักกันนี่รักโตเกียวบ้าจริงไง ซื้อมา กะว่ามานั่งกินบายใจ ดูคิดดูเองโตเกียว30 บาทยังรัก ไอ้ยา ตั้งหลายชิ้นต่อคิวก็นานนะคาด
ชานนท์ถ่ายภาพนฤดีรายงานค่ะ